กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel nickwiwat นะครับ วันนี้นะครับก็เอา MT07 ของปี 2021 มาขับนะครับ จะมาลองดูนะครับว่ากลางคืนเนี่ยแสงสว่างมันยังไงบ้างนะครับ นี่ไฟสูงไฟต่ำนะครับอุ้ยมีคนมา <laughs> มีคนมา วันนี้เราก็จะขี่รถไปรับแฟนกันนะครับ ก็เลยเอาออกมาถ่ายให้ดูหน่อยนะครับ ว่าแสงสว่างตอนกลางคืนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะ มันก็สว่างอยู่นะ สว่างแบบชัดเจนเลยล่ะ ก็เรียกได้ว่านี่หน้าจอนะครับ ตอนกลางคืนนี่สว่างสะใจมากนะครับ ในที่แสงจ้านะครับ หน้าจอตัวนี้ก็ยังทำงานได้ดีนะครับ สามารถมองเห็นได้ ชัดเจนครับ ในที่แสงจ้าก็คือยังมองเห็นนะครับ ก็คือยังมองเห็นชัดนะครับ แต่พอมาดูกลางคืนนะครับ มันชัดไปหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าสวยงามเลยทีเดียวนะ บางทีก็แสบตาไปนะ หน้าจอ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น หมายถึงว่า มันสว่างไง หมายถึงว่ามันสว่างนะครับ ชัดเจน เรียกได้ว่าขับ MT07 นะครับ กลางคืนนะ ไม่ต้องไปแต่งหลอดไฟเพิ่มละ <laughs> เรียกว่าชัดเจนอยู่แล้วนะ แล้วก็ให้ไฟเป็น LED นะครับ สวยงามเลย ตอนนี้ก็ สองทุ่ม 1 นาทีแล้วนะครับ แฟนเลิกงาน 2 ทุ่มนะครับ กว่าจะเดินออกมานะครับ กว่าจะสแกนนิ้วนะ เราก็ถึงพอดีนะครับ ประมาณนั้นนะ <laughs> วันนี้จะไปบ้านแฟนนี่หว่า รถท่อดังนี่ <laughs> เข้าไปในบ้านแฟนได้เดี๋ยวคนเขาจะนอนแล้วจะตื่นหรือเปล่า 2 ทุ่มคงยังไม่มีใครนอนมั้ง นี่ดูไฟนะครับ Z8 <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเรารอแฟนออกมาแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะอีกไม่นานแล้วเพราะเราก็ มาสายอยู่นะ เดี๋ยวมาดูหน้าจอเรือนไมล์นะครับของ MT07 นะครับ ปี 2021 นะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับ 18.1 นะครับ <laughs> อันนี้มันอยู่ที่มือเราจะบิดเลยนะครับ ว่าเราใช้คันเร่งหนักขนาดไหนนะครับ รอบสูงขนาดไหนนะครับ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่ที่มือเราเลยนะ แล้วก็จะบอกหมดนะครับ วัดรอบไฟ ABS ไฟบอกเกียร์ แล้วก็ตรงหน้าจอนะครับ ก็จะมีเกณฑ์น้ำมันนะครับ นาฬิกาบอกเกียร์นะครับ บอกความเร็วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แบบ real time นะครับ แล้วก็ทริป2ทริป1นะครับ อันนี้ที่ผมเอามานะผมขับไป 118 กิโลแล้วนะ ผมจับทริปมานะครับ แล้วก็ ODO นะครับODO นะครับ เป็นระยะทางรวมของรถนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยขับมา 634 กิโลเมตรแล้วนะครับ แล้วก็แอร์นะครับ อากาศโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น อุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับ 82 องศานะครับ ก็มาที่เดิมนะครับเอเวอเรสไม่มีอะไรแล้ว MT07 คันนี้นะครับ มันจะมีข้อดีนะครับ ก็คือ เราเนี่ยไม่ต้องกดที่ปุ่มที่หน้าจอนะครับ เราก็สามารถปรับตรงที่เป็นโฟได้เลยนะ มาแล้ว เอาหมอกมาขับหน่อยว่าไฟสว่างหรือเปล่า เฮ้สว่างไหม สว่างจัดเลย โอเคนะ ตอนนี้ก็ไปกินข้าวบ้านแฟนนะครับ <laughs> อันนั้นไฟเลี้ยวเหรอ ไฟเลี้ยวเสียเงิน ไฟเลี้ยวเสียเงิน ถ้าสังเกตดีๆนะไฟ ถ้าสังเกตดีๆนะ ตรงไฟหน้าเนี่ยมันจะแบ่งเป็น4เส้นนะครับ ผมเพิ่งเห็นว่ะ แบบมันจะเหมือน4นิ้วอ่ะ แบบ คือแสงมันจะออกแบบ4นิ้วอ่ะ มันจะเป็นแบบไฟแบบ4แบบ4ทางออกไปอย่างเงี้ย คือคนมาขับเนี่ยเขามองเห็นเลยนะ ว่ะ ถ้าไม่เอามาขับก็คงไม่รู้นะครับ ว่าไฟมันจะส่องสว่างแบบนี้นะ <laughs> แต่พูดถึงไฟนะครับ ก็ส่องสว่างดีนะครับ ในยามกลางคืนนะ เดี๋ยวเราขับไปที่มืดๆนะครับ เพราะว่าทางไปบ้านแฟนเนี่ยก็ค่อนข้างมืดอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าสว่างแค่ไหนนะ ไปอยู่ที่มืดๆนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ว่าสว่างจริงหรือเปล่าแน่ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Yamaha Rider Club Pattaya นะครับ ที่ให้ยืมเจ้า MT07 มาใช้นะครับ แล้วก็เอามารีวิวทำคลิปนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รถ Yamaha Big Bike นะครับ ก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ ที่ Yamaha Rider Club Pattaya นะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับ ก็อยู่ตรงพัทยากลางนะครับ ก็เรียกได้ว่าเลยอุโมงค์พัทยากลางไปนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราดูไฟกันต่อนะครับ นี่ กลางคืนนะครับ ก็ให้ความสว่างอยู่นะ แบบสว่างเลยอะ <laughs> สว่างกว่าคืออะไรรู้ไหม <laughs> หน้าจอนะ <laughs> หน้าจอเรือนไมล์โคตรสว่างเลยเนี่ย มันน่าจะปรับแสงได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าหน้าจอเนี่ยสว่างสะใจมากเลยนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมก็ดูนะครับว่าแสงสว่างหรือเปล่านะ ถอดหมวกดูนิดนึง ก็สว่างอยู่นะ ถ้าไปเล่นไป แล้วก็ให้ไฟแบบสีขาวมาด้วยนะครับ รถสมัยนี้นะครับก็ต้องมีกันหมดแล้วนะครับไฟ LED นะ ตัวนี้ก็ให้มาพร้อมเลยนะครับ ไปเปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวตัวนี้ก็เป็น LED นะครับเรียกได้ว่า LED รอบคันเลย อันนี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดไฟสูงให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้ อันนี้ไฟต่ำอันนี้ไฟสูงนะครับ ชัดเจนชัดเจนชัดเจน เอ้ามีคนเหรอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่ากวน ลงมากระทืบเลยนะ นี่นะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับนี่ เดี๋ยวไปถึงบ้านแฟนนะครับเดี๋ยวผมถ่ายไฟเลี้ยวให้ดูนะครับว่าไฟเลี้ยว LED เนี่ยมันทำงานยังไงนะ นี่ไฟสูงไฟต่ำ สว่างชัดเจนนะครับ แล้วก็แบบให้ความกว้างอยู่นะ คือด้านซ้ายก็เห็นชัดเจนนะครับด้านขวาก็เห็นชัดเจนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราถ่ายไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ นี่เลยไฟเลี้ยว แจ๋ว มาครับเพื่อนๆกินข้าวกันอันนี้มีไข่เจียวนะครับเพิ่งทอดเมื่อกี้เลยแล้วก็จะมีป่นปลาทูนะครับนี่ ป่นปลาทูแล้วก็ คะน้าปลากระป๋องนะฮะนี่ น่ากินทุกอย่างเลยนี่ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็จะมียำนะครับนี่ น่ากินมาก ผักนะครับกินกับป่นนี่ ของอร่อยทั้งนั้นเลย ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปเจอที่รถนะครับมาถ่ายกับข้าวให้ดูเล่นๆนะ
A few moments later.
โอเคนะตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแค่ออกมาขับรถดูนะครับว่าไฟสว่างหรือเปล่านะครับ ผลที่ได้คือสว่างจ้าเลยนะ นี่นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเราขับรอบไม่สูงมากเนี่ย รถมันจะขึ้นโหมด Eco ให้เรานะครับ ก็คือมันจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราขับแบบประหยัดน้ำมันอยู่นะถ้าเกิดเราขับรอบสูงๆเนี่ย Eco จะหายนะครับแบบนั้นนะครับก็จะกินน้ำมันนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ